ทางด้านนายกสมาคม ชาวนาข้าวไทยนะคะได้ร่วมมือกับม็อบประชาธิปัตย์บุกกระทรวงพาณิชย์เพื่อเรียกร้องรัฐบาลจ่ายเงินค่าจำนำข้าว นายประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาข้าวไทยพร้อมด้วยม็อบประชาธิปัตย์และกลุ่มผู้ชุมนุมชาวนาจากภาคตะวันตกภาคกลางและภาคอีสานเดินทางมายังกระทรวงพาณิชย์พร้อมปิดถนนเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้กับชาวนานายประสิทธิ์กล่าวว่าการเคลื่อนไหวในวันนี้เพื่อแสดงจุดยืนของชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากการผิดนัดชำระเงินค่าข้าวของรัฐบาลพร้อมเรียกร้องให้เปิดโกดังข้าวรัฐบาลเพื่อให้เข้าไปตรวจสอบว่ามีปริมาณข้าวและคุณภาพครบถ้วนหรือไม่ นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ารัฐบาลค้างจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิต 2556/2557 ต่อชาวนาเพียง 2 เดือน ก็คือเดือนธันวาคมและมกราคม คิดเป็นเงินที่ยังค้างจ่ายอยู่กว่า 100,000 ล้านบาท ไม่ได้ค้างจ่าย 6 เดือนตามที่ถูกกล่าวหา ส่วนกำหนดการจ่ายเงินให้กับชาวนานั้นขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าได้ทำสัญญาซื้อขายข้าวกับบริษัทเป่ยต้าฮวงจริงโดยได้มีการลงนามซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2556 ส่วนหากชาวนาจะขอข้าวคืนรัฐบาลก็ยินดีเพราะถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของชาวนา ขณะที่ทางด้านนายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กล่าวถึงการระบายข้าวในสต็อกรัฐบาลในปี 2557 โดยเฉพาะในช่วง 3-4 เดือนแรกว่าจะเข้มข้นมากเป็นพิเศษเพราะต้องเร่งขายข้าวให้ได้โดยเร็วเพื่อนำเงินมาจ่ายให้กับเกษตรกรนอกเหนือจากการหาเงินกู้จากสถาบันการเงิน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่ว่าการต่อสู้ทางการเมืองจะไปในทิศทางใดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อความเดือดร้อนของชาวนาโดยได้เร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการจ่ายเงินให้กับชาวนาโดยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการจัดหาแหล่งเงินกู้ภายใต้ข้อจำกัดของกฎหมายควบคู่กับกระทรวงพาณิชย์ที่อยู่ระหว่างการเปิดประมูลเพื่อเร่งระบายข้าวเพื่อนำเงินมาจ่ายชาวนาตามที่มีภาระผูกพัน